ขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมกำลังสิมาให้เบิงทางหยุดฉุกเฉินนะครับ Emergency escape ramp for the car that uh, got a problem with the brake system. Check this out. เบิ่งครับว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้ารถเบรกแตกลงมาทางเขานะครับ มันลงเขามาแล้วส่วนใหญ่รถเบรกแตกครับ เขาสิเฮ็ดจังไดกัน ถ้าเกิดมาเร็วๆ แล้วมันเบรกไม่อยู่ครับ เขาจะมีที่สำหรับให้หยุดรถครับ The emergency escape ramp Thai way. Check this out. Only one kilometers. Oh, got traffic jam on the hill. We are at Tak province. Only twenty kilometers to reach Tak. อีก ยี่สิบ กิโลครับกำลังสิเข้าตากแล้วก็สิเข้ากำแพงเพชรเพื่อสิมุ่งหน้าไปที่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับกับภารกิจตามล่าฝันเสร็จเรียบร้อยครับนำฝันสู่เด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็กรุณาช่วยกดสับตะไคร้ให้ผมด้วยครับผมก็เป็นภารกิจใหม่ครับนำความฝันเล็กๆ น้อยๆ สู่น้องๆ ลงแดนสู่แดนไกลครับ ไหนครับ emergency exit ครับ on the left hand side emergency escape ramp ดีครับ รถติดอย่างนี้เราจะได้เห็นชัดๆ ดูครับว่าทางลงเขาแล้วเบรกแตกหยุดยังไงครับ หยุดรถยังไง ทางหยุดฉุกเฉิน โอเคครับ นั่นนะครับ สมมุติเราวิ่งลงมาเร็วๆเนี่ยฮะ วิ่งลงมาเร็วๆปุ๊บ ก็เลี้ยวแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนเลยครับเนี่ย over there emergency exit uh, escape ramp โอ้โห มาเร็วขนาดไหนก็ต้องขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะสำหรับรถหยุดรถสิบล้อ รถสิบแปดล้อ รถพ่วง รถหัวลาก มอสอกมอไซค์จักรยานขึ้นไปทั้งเทิงได้ครับ นั่นครับ For stopping the car got uh, a problem with the braking system on the hill at Thailand, Tak province. Thanks for watching.